เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการต่อไปเนาะที่ว่าเราจะเอามาทำเป็นไม้เส้นอย่างเงี้ยนะ เราต้องเรียบต้องอะไรก่อนอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยนะพี่ๆหลายคนบอกว่าทำให้เส้นมันเท่ากันก่อน อันนี้เราก็ถึงกระบวนการผ่านต่อไปได้เนาะ อันนี้นะครับผมนี่ครับ ทำให้เส้นมันได้ขนาดเดียวกัน การทำงานมันจะออกมาถือว่าดีอะครับ ถ้าให้ดีก็เราก็ควรจะเป็นไม้แห้งก็ไม้แห้งก็ได้ไม้ดิบก็ได้ไม้แห้งเราต้องถ้าเป็นไม้แห้งมันก็ทำงานต่อไปได้เลยเนาะถ้าเป็นไม้ดิบเนี่ยเราต้องเอามาอบเอาไม้ที่ต้องเอาไปผ่านกระบวนการทรีทเมนต์ก่อนนะถึงจะเอามาอัดกาวอัดอะไรได้ครับผม มันไอ้แรกเริ่มต้นจากตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นแล้วก็มาหาเครื่องอีกตัวหนึ่งเนี่ย ส่วนมากเครื่องมือก็เป็นพวกงาน DIY เราใช้ขึ้นมาเองเนาะ เป็นงานเครื่องมืออาจจะได้ไม่ได้มาตรฐานนะ แต่ว่างานออกมาก็โอเคครับผมเท่ากันหมด ดีกว่าที่เราเอาไปเข้าเครื่องชิดนะ แต่อันนี้ก็ยังต้องเอาไปขัดนิดหนึ่งแล้วถึงจะเอาไปทรีทเมนต์เนาะทรีทเมนต์ก็ผมก็ตัวนี้ผมก็แช่ด้วยไอ้น้ำยาพวกบอลิกบอแลกนั่นแหละครับ ที่การที่ผมเอาไปแช่ก่อนเนาะเอาไปแช่เสร็จแล้วก็เอาตากให้แห้ง เอาไปตากให้แห้งเสร็จแล้วถึงจะนำมาขึ้นรูปอัดกาวอย่างเงี้ยเนาะ อัดกาวมันจะมีกาวตอนนี้ผมซื้อได้กระป๋องหนึ่งประมาณ1,200 บาทอะพี่ๆคนไหนที่ว่ากาวที่มันดีๆหน่อยนะกับเป็นกระป๋องเป็นแกลลอนนะครับ ใช้ของ TOA ก็ได้ของอะไรก็ได้เนาะ พี่ๆเราก็แต่ว่ามันต้องมี C clamp มีบล็อกอัดนะเดี๋ยวอาจจะทำให้พี่เขาดูเนาะเผื่อว่าตอนนี้คลิปตัวนี้ผม ไม่มีอะไรนะเพราะว่าผมต้องการ อาจจะสื่อสารให้กับชุมชนที่ว่ามีโอกาสได้เข้าถึงเท่านั้นเองนะครับผม ตัวทุกคนว่าการแปรรูปไม้อย่างเงี้ยทำให้ไม้มันเกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าไม้ตัวเนี้ยตอนนี้มัน มันยังไงมันคนปลูกกันเยอะ เราต้องรีบแปรรูปเพื่อว่าเอามาเป็นในไซต์ในงานก่อสร้างให้ได้อะครับผมโอเคนะครับ